ครับ ขอเรียนเชิญนะครับขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวเดินวนมาเดี๋ยวเดินวนมาบอกแม่เดี๋ยววนมาเดี๋ยวแม่
เดี๋ยววนมาหานะคะ
หมดนะครับอะไรครับ
วนมาเดี๋ยววนมา
เนี่ย
อ๋อพี่โอ้ย
โอเคครับโอเค
ไปหมดเลยนะขอบคุณ
ผมรัตน
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับผมเชิญครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ร่วมบุญครับเชิญเลยแม่หลังข้างหลังครับข้างหลัง
ครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณ
ขอบคุณนะคะ
ร่วมบุญนะครับบ้านสุขสุดท้าย2นะ
อย่างสูงเลยนะครับ
พี่บินบรรลือ
ครับ
ครับ
ฤทธิ์ได้นะคะเชิญค่ะ
ขอบพระคุณมากครับคุณพี่ครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ
สร้างบ้านสุขสุดท้าย
ร่วมกันนะครับร่วมกันบริจาคนะครับ
เดี๋ยววนมาเดี๋ยวเดินวนมา
เดี๋ยวมาถ่ายหน้า
เดี๋ยวเดินวนมา
บาท 10บาทแล้วแต่
ร้านเดี๋ยวมาถ่ายหน้าร้าน
เดี๋ยวมาหาเดี๋ยวเดินมาหานะ
ศรัทธานะครับผม สร้างบ้านสุขสุดท้าย 2 ด้วยกันนะครับ
ร่วมทำบุญกับพี่บินบรรลือฤทธิ์ได้นะคะ
อยากเดินทักทายอยากเดินทักทายนะพี่บินให้กำไรเจ้าพ่อเขาหน่อยพ่อหน่อยเรื่อง
อะไรครับขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณมากครับคุณพี่ครับไปถ่ายรูป
อะไร300ครับ300 3ใบฮะ3ใบแดง
ครับ
เสื้อเหลือ3ใบแดงนะเสื้อที่ใส่เนี่ยเสื้อวิ่งเนี่ยเหลือ3ใบแดงนะเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ นะ ขอไลน์ใช่ไหมครับจะเข้าด้อมจะเข้าไปกลุ่มนะฮะกลุ่มนั้นจะมีแค่ผมกับพี่พรไม่มีพี่ท็อปนะกลุ่มนั้นจะมีแค่ผมกับพี่พรไม่มีพี่ท็อปนะไม่มีพี่ท็อปนะครับไม่มีพี่ท็อปพี่ท็อปจะทำใครอะไรผมต้องเป็นคนรายงานต่อให้กับพี่ท็อปเพราะผมจะอยู่พี่ท็อปแทบทุกวันแทบทุกวันผมให้คำอย่างนี้เลยว่า ผมอยู่กับพี่ท็อปแทบทุกวันถ้าไม่นั้นไม่มีพี่ท็อปนะผมพูดไว้อย่างนี้ก่อนไม่มีพี่ท็อปแต่ผมจะเป็นคนอัปเดตให้เพราะผมต้องคุยอยู่พี่ท็อปแล้วผมจะรู้
ครับ
อาการพี่ท็อปเขาต้องมาถามผมมาผมต้องถามพี่ท็อป
อะไรครับ
ว่าผมก็เป็นห่วงเป็นนายเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดีกว่าไหมพี่ โอเคได้
เอาเป็นว่านะครับนะไม่มีพี่ท็อปนะครับแต่คุยแม่คุยกันในนั้นไม่มีอะไรกดอะไรมากมายนะครับอย่าโทรไลน์โทรกลุ่มอย่าเข้าไปขายของอย่า ไปปั่นป่วนให้เขาทะเลาะกันแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยนะเราอยู่กันเหมือนพี่น้องแค่นั้นเองในกลุ่มนะครับสบายๆนะครับ เข้าใจนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอันนี้ผมบอกไว้เฉยๆผมบอกไว้เฉย
โอเคขอบ
ทำไมผมถึงกล้าบอกเบอร์ตัวเอง
ทำบุญกับพี่บินบรรลือฤทธิ์ได้นะคะเชิญค่ะ
นะครับใครโทรมาถ้าผมอยากคุยผมก็คุยไปไหนถ้าโทรมาขอความช่วยเหลือผมบอกกับต้องเข้าไปที่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับฝากข้อความไปในบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เท่านั้นแต่ถ้าจะเข้ามาให้ช่วยนู่นช่วยนี่ผมช่วยไม่ได้ผมช่วยไม่ได้มีเหมือนกันครับแอดเข้ามาขอความช่วยเหลือขอยืมเงินผมไม่มีผมบอกเลยผมไม่มีเหมือนกัน
เชิญเลยค่ะ
ถ้ามีก็ให้ผมยืมบ้างนะครับ
นะครับเดี๋ยวนะครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา
นะบ้านเขียวผม
ร่วมทำบุญกับพี่บินบรรลือฤทธิ์ได้นะคะเชิญเลยค่ะ
นะ อธิบายตรงๆเราคนตรงๆเราพูดกันสบายๆ
มากน้อยร่วมทำบุญกันได้ค่ะสร้างบ้านสุขสุดท้ายค่
นะ
วันนี้เรามาบอกบุญถึงที่ตลาดเลยนะครับร่วมกันทำบุญสร้างบ้านด้วยกันนะครับ
ะ ร่วมบุญกับพี่บินได้นะคะเชิญเลยค่ะ
นี่ ไปเดินหน้าคนไป ยืนพูดคู่กันเลย
ผ่านไปผ่านมาร่วมกันทำบุญได้นะครับร่วมกันทำบุญได้นะครับ
คน อันนี้ ไปยืนพูดคู่กันเลย
เชิญเลยค่ะ
เชิญนะครับร่วมกันทำบุญครับพี่ครับเชิญครับ5 บาท10 บาท20 บาทเชิญนะครับร่วมกัน
นะขอบคุณนะโอนะใจเย็นนะเดี๋ยวผมไปรับให้ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่นะจ้านะจ้าแม่ๆนะจ้า พี่บินครับพี่ท็อปครับพี่ท็อปครับมาแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
เราอยู่ที่ตลาดสนามหลวง2นะครับเขตทวีวัฒนาคนเยอะจริงครับวันอาทิตย์คนเยอะจริง กลับเลยเดี๋ยวค่อยวนใหม่กลับเลยกลับทางนี้เลย รอ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะนี่
แม่อยู่ร้านไหนเดี๋ยวไปหา
ได้ครับเดี๋ยวดึงให้ทุกคนรอผมนะรอก่อนนะ
กล้องมาแล้ว
รอผมก่อนนะเนี่ยรอผมก่อนนะผมไลฟ์อยู่ กลับงี้ครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับคุณป้าครับ
ขอบคุณแม่ๆนะขอบคุณแม่ๆนะที่ความช่วยเหลือให้ความเนี่ยเอ็นดูเปลี่ยนนายนะ
นะมา
ผมบอกไว้อย่างหนึ่ง
นะครับ5 บาท10บาท
เนี่ยผมพูดอะผมเดินตามพี่ท็อปอยู่
ร่วมทำบุญขอบพระคุณมากครับ
ผมพูดไว้อย่างหนึ่งว่าอยู่ในกลุ่มเนี่ยเป็น 100 200 คนเนี่ย
ข้าวหมกไก่นะครับอร่อยอร่อยนะครับ
ถ้าใครเปิดระดมทุน
ครับผมขอบพระคุณมากครับคุณพี่ครับ
ห้ามนะ ห้ามระดมทุนนะครับ
โอ้ต้มขาไก่
แล้วพี่ท็อปครับพี่ท็อปครับ
เอาละหัวหน้าเชิญครับขอบพระคุณมากลูกขอบพระคุณมาก
ได้ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับเชิญครับเชิญครับครับเชิญนะครับ 10บาท 20 บาทแล้วแต่จะศรัทธานะครับอยากถ่ายรูปเราถ่ายให้ได้เลยนะครับ
ถ่ายรูปเลยลูกถ่ายเลยป่ะให้พี่ อะไร นะครับ แต่ถ้าพี่ท็อปขอความช่วยเหลือเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งและบัญชีทุกอย่างต้องบัญชีพี่ท็อปเท่านั้นจะไม่มีบัญชีผมบัญชีพี่พรจะไม่มี
เชิญนะครับ โอเค
ห้ามมีบัญชีคนอื่นนอกจากบัญชีบุญของพี่ท็อปเท่านั้นจะช่วยเหลืออะไรเดี๋ยวพี่ท็อปเขาดูในนั้นเอง
นะครับ
นะครับเงินจะเข้าบัญชีนั้นบัญชีเดียวนะครับนะเข้าใจตรงกันนะตรงใจตรงกันนะใครถ้าเข้าไปแล้วขอความช่วยเหลือผมเห็นคนแจ้งผมขออนุญาตเคลียร์ออก ใครเข้าไปโทร กลุ่มไปป่วนโทรไม่เลิกเคลียร์ออกหรือว่าใครสะดวกเคลียร์ให้แต่อย่าไปเคลียร์กันเองหัวใจเดียวกันเราหัวใจเปลี่ยนนายด้วยกันนะครับเราหัวใจเปลี่ยนนายด้วยกันเราต้องอยู่กันอย่าง พี่น้องนะครับทุกคนแม่แม่เปลี่ยนนายมีแม่เยอะมาก นะเป็นน้อย โอ้ นี่ไอ้นี่ไงดวงมะพร้าวไง ไม่ใช่แม่ไอ้ไม่ใช่นู่นไม่ใช่อันนี้ดวงมะพร้าว นะ ทำบุญใส่กระเป๋าน้องถูกต้องครับทำบุญใส่กระเป๋าน้องถูกต้องผมถึงบอกว่าผมเคยผิดพลาดในการที่จะเอาใส่กระเป๋าตัวเองนะผมเคยผิดพลาดผมคิดว่าผมมีตังค์อยู่2ใบเทา ถ้าแม่ให้มาเนี่ยถ้าแม่ให้มาผมสามารถใส่ให้ได้ ผมนึกว่าคนน้อยพอให้ไปแล้วนึกได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่คือเขาให้เยอะผมไม่พอและอีกอย่างไม่พอไม่ว่ามันดูไม่ดีมันดูทุจริตมันดูไม่โปร่งใสผมบอกไม่เอาคุณแม่ไม่เอาผมให้บัญชีพี่ท็อปผมเดินบอกพี่ท็อปเลยว่าเดี๋ยวเขาจะโอนเข้าบัญชีพี่ท็อปนะครับเพราะว่าผมบอกเขาว่า อยากจะใส่กระเป๋าส้มต้องบัญชีพี่ท็อปเท่านั้นเดี๋ยวพี่ท็อปจัดการเองเขามีธนาคารของเขา เปลี่ยนนายนี่เขามีธนาคารของเขาคือธนาคารใจพี่ท็อปนะเขาบอกว่านั่นคือธนาคารใจทุกบาททุกตังอยู่ในบัญชีพี่ท็อปหมด นะ อ๋ออันนี้เขาสัมภาษณ์อยู่นะครับเดี๋ยวผมถอยหลังหน่อย นะครับคือธนาคารใจนะครับ รักพี่ยอดนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมที่ต้องดูแลเปลี่ยนนายดีพี่พรต้องดูแลเปลี่ยนนายดีพี่ต่ายต้องดูแลเปลี่ยนนายดีเพราะว่า ผู้ชายคนนี้เป็นคนทำให้ผมต้องดูแลถ้าผมไม่อยู่กับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ไม่สั่งให้ผมดูแลผมก็จะไม่ได้ดูแลเหมือนที่เขาบอกว่ากลับมาแล้ว พี่พรต้องเป็นคนดูแลพี่ต่ายต้องเป็นคนดูแลนะไปถึงนู่นทุกคนไม่ได้มาดูแลนะผมเป็นคนดูแลเพราะว่าคำสั่งผู้ชายคนนี้ ห้ามทำตาม จำได้ไหมที่มุด นะเปลี่ยนนายมุดรั้วรู้ไหมมีคนโดนตกตำหนิ2 คน ผมพูดให้ฟังเลยว่า เปลี่ยนนายมุดรั้วเนี่ยแค่มุดรั้วไปแล้วพี่พรจับทันมีคนโดนตำหนิ2 คน นะ ผมถึงบอกว่า เราทำตามผู้ชายคนนี้ ที่ดูแลดีผู้ชายคนนี้แต่ การที่เราดูแลดีเราจะดูแลจนเป็นหมาคุณหนูเขาเดินได้ ถ้าเขาไม่เดินไม่ได้เดี๋ยวพ่อเขาอุ้มนะถ้าเขาสั่งให้ผมอุ้มผมถึงจะอุ้มนะถ้าผมไม่อุ้มผมไม่กล้าอุ้ม นะ ผมถึงบอกว่าผู้ชายคนนี้ทั้งนั้นนะคนที่รักเป็นนายด้วยใจจริงไม่ ถึงเขาไม่ดังนะเขาวิ่งตามมาถ้าเขาไม่ดังเขาวิ่งตามพี่บินมาพี่บินเขาก็เลี้ยงถึงเขาเป็นอย่างนี้พี่บินเขาก็จ่าย
นะครับถ่ายรูปได้นะครับ
ร่ำรวยพี่บินหมดยิ่งโอ้โห ถามว่าหลายแสน ร่ำรวยนี่หลายแสนมากนะร่ำรวยนะครับกว่าเขาจะไปดาวหมานี่พี่ท็อปหมดไปหลายแสนมากผมเนี่ยนะครับอุ้มไปส่งโรงพยาบาลกับพี่เขมรนะร่ำรวยเป็นพี่เขมรเป็นคนดูแลแล้วร่ำรวยป่วยเนี่ยเรา ครับผมนี่ร้านนะครับ ขนมปังญี่ปุ่นนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับพร้อมครับพร้อมครับ
สวัสดีครับ อะไรลูก ออกว่าอยากออกว่าเอาเต็มหน้าเลยมั้งมาเดี๋ยว
เชิญนะครับเชิญร่วมทำบุญด้วยกันนะครับเชิญครับ
感觉还不少呢。
จ้า
当然。
ครับขอบคุณอย่างสูงลูกขอบคุณ
走走走，别推了。
ครับผมเชิญเลยครับไปนะไปเลยครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ
ผมถึงบอกว่านะครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณพี่ครับ
ใช่ผมถึงบอกว่าโรงพยาบาลถึงที่กี่พาที่ผ่านมาเราไม่ต้องให้มันจบไปแล้วให้มันจบไปแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้นะครับให้มันจบไปบางคนกลับมาย้อนคุยกับผมผมก็บอกว่าให้มันผ่านไปแล้วผ่านแล้วผ่านไปนะครับเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับทุกเขาก็อยากช่วยนะครับอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเราถือว่าเราให้กำลังใจดีกว่าเรามาช่วยกันส่งแรงส่งกำลังใจช่วยเปลี่ยนนายให้กลับมาวิ่งได้นะครับให้มาวิ่งเชิดหน้า เหมือนเดิมดีกว่าให้ไปวิ่งเป็นหมาเชิดหน้าวิ่งยิงเข้าเส้นชัยเหมือนเดิมดีกว่า
จงเกิดอย่างแก่ท่านก็ขอให้ท่าน
ใครอะใคร
มีสีสุขไม่มีเงินทองค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะคะและทุกแผงด้วยค่ะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ฮะ
ขอบคุณมาก
นี่ครับเดิน
เชิญนะครับร่วมทำบุญร่วมกันนะครับเชิญนะครับ
ดูพี่น้องประชาชนนะครับเดินดูแล้วไปเรื่อยๆนะครับสบายๆ
เชิญนะครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาร่วมกันนะครับร่วมกันทำบุญนะครับ
มาได้เลยครับตลาดสนามหลวง 2 นะครับทวีวัฒนา
เชิญนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ร่วมบุญกับพี่บินนะครับพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ร่วมกันนะครับ
โอ้ย บางคนบอกว่าอุ้ยทำไมไม่ไปเกษตรทำไมไม่ไปเกษตร
ขอบพระคุณมากครับคุณพี่ครับ
หมอโรงพยาบาลทองหล่อมาจากเกษตรทั้งนั้น หมอโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ
ซ้ายมือนะครับครับขอบพระคุณมาก
มาจากโรงพยาบาลเกษตรแทบทุกคน เพราะ ใช่ใช่น้องแอมมี่นะแม่ช่วยตอบหน่อยบางทีผมมองไม่เห็นมัวแต่พูดอยู่ ใช่ใช่โรงพยาบาลทองหล่อแอมมี่โรงพยาบาลทองหล่อ นะแม่นะแม่นะวันนี้ดูพ่อเขาหล่อพ่อหล่อดูพ่อหล่อพ่อหล่อวะ หล่อหล่อจัดหล่อจัด
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณพี่ครับขอบคุณมากครับเชิญครับ
นี่ถอดแว่นแล้วนะถอดแว่นแล้วนะ ถอดแว่นแล้วนะไม่ถอดแว่นหล่อนี่เนี่ย
แกงเห็ดหน่อยเร็วมาขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ
ผมต้องบอกว่าไปไงอ่ะ
ขอบคุณอย่างสูงนะครับขอบ
สายตาพิฆาตไปนู่นผมกับแปะโดนกันตลอดนะกลับมานี่เป็น
คุณนะครับโอเค โอเคครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
จ้าต่ายกับพี่พรนะครับ นะ ดูแลต้องดูแลดีนะครับเหมือนดูแลเขานะครับผมต้องดูแล
ร่วม ได้นะครับ ครับ
แต่ดีอย่างเดียวคือไม่เหมือนอย่างเดียวแต่เวลา
ครับ ครับ
ไม่ต้องไป เก็บอึแค่นั้นเองนะครับ ต้องเก็บอึ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้มา
ของพี่ท็อปคือไม่ต้องแต่ของเป็นนายต้องเก็บอึนะพวกผมทำได้นะเพราะนี่ผู้ชายคนนี้นะครับ สั่งให้ดูแลนะครับ ลูกชายเขาก็เหมือน
รหัส
น้องๆผมอะประมาณนี้ เราต้องดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับพี่แอมหิวอ่ะ
โอเคครับมาเชิญ ข้างนอกดีกว่าข้างนอก โอเคมาโอเคครับพร้อมนะครับพร้อมนะ 1 2 1 2อีกรูปนะครับ 1 2 โอเคครับผม
เดี๋ยวไว้ผม ขอบคุณนะครับนะขอบคุณ ผมเห็นหลายคนชอบ เข้าไปคอมเมนต์นะครับเรื่องโรงพยาบาลอยากให้กำลังใจครับ
เชิญนะครับร่วมกันทำบุญนะครับเชิญครับเชิญครับ
นะครับ เขาก็ช่วยเต็มที่แต่เราอยากให้ไวกว่านี้
เชิญครับขอบคุณนะขอบคุณ
จริงๆถ้าเป็นโรงพยาบาล
เชิญครับขอบพระคุณอย่างสูงนะขอบพระคุณอย่างสูงนะ
ทีดีแพทย์เนี่ย ก็ต้องวันที่วันนี้นะครับ เหมือนกันนะวันนี้เหมือนกัน
ครับ
นะแต่เราเลือกโรงพยาบาลทองหล่อก่อนนะเพราะว่าเรา
ครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับร่วมกันได้นะครับทำบุญนะครับ10 บาท 20 บาท100 บาทแล้วแต่ศรัทธานะครับ
อยากจะ มีเครื่องมือที่พร้อมนะมีเครื่องมือที่พร้อมแค่นั้นเอง นะครับร่วมบุญได้ร่วมบุญได้
ได้สร้างบ้านด้วยกันนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
โครงการได้เลยครับเข้าไปที่เพจสัญญาไม่ทอดทิ้ง
ทางนี้นะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวรอก่อนนะครับใครดูไลฟ์สดรอก่อนนะครับที่ผมบอกเบอร์ไปนี้ดีใจดีใจได้เจอครับขอบคุณครับอนุโมทนาบุญสุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน
ขอบคุณอย่างสูงนะครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณ ครับ ครับผม เชิญนะเชิญครับเชิญครับ
ร่ำรวยตลอดไปนะครับผมบอกเลยว่านะครับ
นะครับร่วมกันทำบุญนะครับ
พ่อเท่โอ้พ่อหล่อจัดใช่ครับนี่พ่อหล่อพ่อหล่อ
นะ โอเคครับเชิญครับเชิญเชิญครับเชิญครับเชิญคุณพี่ได้เลยครับเชิญครับโอเคครับถ่ายรูปไหม
ผู้ชายอายุ 63 นะครับบางคนบอกหุ้ยดารารุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่ใจบุญนะครับรุ่นใหญ่ใจบุญ
ถ่ายในรูปมาลูกมา ไม่ต้องอายลูกมา
บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ไม่ต้องห่วงนะครับรุ่นใหญ่ใจบุญ
เอาไว้เป็นที่ระลึกไว้เป็นที่ระลึกลูกโอเค
เก็บไว้ลูกเก็บไว้ลูกนะรุ่นใหญ่ใจบุญคุณแม่เขาด้วย
ด้วยป่ะ โอเคมาเข้าได้ครอบครัวเลยโอเคครับ
นี่รุ่นใหญ่ใจบุญนะครับหลังจากนี้นะครับไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแล้วทำเพื่อส่วนรวมวันนี้นะครับหลายคนรู้จักพี่บินในโครงการของพี่บิน
โอเคครับขอบพระคุณพี่นะครับขอบพระคุณมากครับ
จาก มัสคอตของเราก็คือเปลี่ยนนายรันนิ่งนักวิ่งสี่ขา
เชิญนะครับเชิญ
นะครับทุกคนรู้จัก
นะครับร่วมกันทำบุญนะครับ
พี่ท็อปนะครับรู้จักโครงการมากขึ้น
5บาท10 บาท20 บาทแล้วแต่ศรัทธานะครับ
โดยเปลี่ยนนายรันนิ่งนักวิ่งสี่ขา
เชิญนะครับขอบพระคุณมากนะครับข้าวนึ่งนะครับเห็ด
บางคนแม่ๆมายืนคุยกับผมถามว่า พี่ท็อปมีโครงการอะไรบ้างผมบอกโครงการแกเยอะแยะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยววันที่28นี้นะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่10ของเราเนี่ยพี่ท็อปจะมีกิจกรรมดีๆเดี๋ยวรอให้แกพูดเองรอให้แกแถลงเองนะครับรอให้แกพูดในไลฟ์สดเอง
ร่วมกันนะครับร่วมกันทำบุญเอามา
นะครับว่าวันที่ 28นี้มีอะไรนะครับใหญ่เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บางคนอาจจะรู้แล้ว
ยังหากล้องไม่เจอ
นะครับ คุณแม่เร็วเดี๋ยวข้าวบูด
คุณอากล้องไปจำนำอยู่เปล่าครับ
นี่น้องมาถ่ายรูปไหมถ่ายรูปอะไรถ่ายรูปอะไรไอ้แป๊กเกะกะ
ขอบพระคุณมากลูกถ่าย รูปนี้ก่อนนะ เจอยังครับเจอแล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับจะถ่ายกับหลานนิดนึงเอามาเลยครับเอากล้องมาจะได้พี่ถ่ายได้ด้วยไป
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายส่งมาถ่ายไม่นะ ใจเย็นนะใจเย็นนะแม่เปลี่ยนนายใจเย็นนะเดี๋ยวเข้าให้ดูเดี๋ยวผมจะบอกให้
ขอบคุณมากครับ
ทุกคนเนี่ยผม
กล้องโปรโมชั่นโอเคตอนนี้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาตรงๆนะใครที่เป็น FC หรือเป็น
ขอบคุณมากนะครับ
ทีมงานเป็นคนที่รักเปลี่ยนนายผมคือหัวใจเดียวกับผม
หอม
นะใครบอกว่าเป็นผมรักเปลี่ยนนายมาก
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ใครบอกอุ้ยพี่ยอดคิดถึงเปลี่ยนนาย มันไม่ใช่แค่คิดถึง มันไม่ใช่แค่คิดถึงนะครับ มันไม่ใช่แค่คิดถึงแล้วนะครับเป็นนายอยู่กับผมเป็นเดือนไม่ได้แค่คิดถึงแล้วเขาคือหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว บิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้วเป็นสมาชิกในหนึ่งที่ผมต้องดูแลผมรักพี่ท็อปยังไงผมก็รักเป็นนายอย่างนั้น ใครชอบถามผมว่ารักไหมไม่รักไหม การกระทำมันบ่งบอกแต่ผมไม่อยากพูดออกไปเดี๋ยวจะหาทุกคน ทุกคนพี่ยอดรักเป็น ไม่ต้องบอกการกระทำผมบ่งบอกอยู่แล้วว่าผมรู้สึกยังไงกับเป็นนายเป็นนายคือ
มองกล้องลูก สวยมากครับลูกโอเค
ครอบครัวบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับม้าไม่ว่าจะเป็น 22 อ่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากลูก
ผมวิ่งตามนะครับเขาหลุดปากประตูผมวิ่งตามตลอดนะครับเพราะว่าอะไร
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
เขาเป็นหมาของบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ผมรักพี่ท็อปยังไงผมก็เป็นนายเขารักเป็นนายผมก็รัก
ร่วมกันนะครับร่วมกัน
ผมพูดเต็มปากเอ้า
ครับเชิญครับขอบพระคุณมากนะครับคุณพี่ครับขอบพระคุณครับขอให้ไส้กรอกขายดีๆนะครับขอให้
เหมือนกันนะครับ ใช่ครับ แต่พี่พรน่ะนะเขาทำตามหน้าที่แต่ตอนนี้เขาตกไปแล้ว
เชิญนะครับเชิญร่วมกัน
เขาตกแล้วถูกเป็นนายตกไปแล้วเพราะความที่เขาเป็นหมาแบบนั้นนะครับเรียกก็มานะครับถึงขากระเพกก็วิ่งเข้าหาถึงไม่ถึงขาเดินไม่ได้พี่พรเรียก
ครับ
เป็นนายก็ต้องมาหาเขามาหาเป็นนายเป็นนายเดินไปหาเขาผมพูดดีเป็นนายเดินไปหาเขาเดี๋ยวเดินวนมาพี่วนกลับมานะครับ
ครับ
นะครับ
อย่างสูงนะครับร่วมกันนะครับ
บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ครับนะ
10 บาท 20 บาท 100 บาท
ใช่ใช่นะครับตอนนี้นะครับ
สร้างบ้านนะครับคนสุดท้ายนะครับวันนี้เราบุญมาบอกถึงที่นะครับ
ขอบคุณนะครับนี่ครับขนมปังนี่อะไรได้
ท่านยืนเฉยบุญก็มาหานะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
นี่ขนมปังครับมาได้ครับมาได้ครับนี่ครับของกินเยอะแยะอันนี้อะไร เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดเกิดจากความเหงา
ครับเชิญครับเชิญครับ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ร่วมบุญกับพี่บินนะครับร่วมบุญกับพี่บินนะครับ
พี่มากครับ
MI ครับคืนนี้อ้าวเดี๋ยวใครจะฟังอีกรอบหนึ่งผมจะฟังผมจะพูดให้ฟังใครอยากฟังอีกรอบผมจะพูดให้ฟัง
นะครับขอบคุณมากเลย
นะครับใครจะฟังอีกรอบผมจะพูดให้ฟังว่าเดี๋ยวคืนนี้
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับขอบพระคุณพี่มากครับ
นะ ไปไหนละ อยู่นี่
ขอบคุณอย่างสูงนะครับร่วมกันนะครับร่วมกันทำบุญนะครับครับขอบคุณ
พี่บินนะครับ เหมือน <laughs> เดิมเหมือนเดิมเลยเหมือนเจ้าของตลาดเดินเก็บค่าร้าน
ร่วมทำบุญกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้ค่ะเชิญเลย
เนี่ยเหมือนเจ้าของตลาดนะครับพี่บินเหมือนเจ้าของตลาดนะครับเปล่าๆครับเรามาบอกบุญบอกบุญบอกบุญนะครับมาบอกบุญนะครับ ไม่ได้มาเก็บค่าแผงนะครับมาบอกบุญนะครับ
ร่วมกันนะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับร่วมกันนะครับ10 บาท20 บาทร่วมกันทำบุญนะครับสร้างบ้านด้วยกันนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับคุณพี่
ไป
ขอบคุณมากนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ร่วมทำบุญนะครับไม่ได้มาเก็บค่าแผงนะครับ
โอเคครับเจครับ ครับครับผมนะครับทำบุญหนุนนำนะครับกิจการค้าขายจะได้เจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวเดินมาครับเดี๋ยวเดินวนมาเดี๋ยวเดินวนมาหาเดี๋ยวเดินวนมาขอบคุณครับ
นะครับ ขอบคุณนะครับขอบพระคุณคุณพี่มากครับ
นะพี่ท็อปเดี๋ยวพี่บินเดินมาหาครับเดี๋ยวพี่เดินมาบอกบุญครับ
พี่ท็อปน้องพี่
เดี๋ยวพี่บินเดินครับเดี๋ยวมาหาครับเดี๋ยวเดินมาครับเดี๋ยวเดินมาครับหมาอยู่โรงพยาบาลครับ หมา admit เพราะว่ารอผ่าคืนนี้ทำ MRI ครับรอผ่า
ขอบคุณคุณพี่จ้าครับขอบคุณมากครับผม
กระดูกทับ เส้นประสาท
ทุกท่านเลย
เขาเคยถูกรถทับไง เดี๋ยวคืนนี้ทำ MRI อาจจะผ่าคืนนี้เลยเดี๋ยวดูเขาก่อน นะครับนี่แม่ค้ายังเป็นห่วงเป็นนี่ครับ ผมเจอแม่เป็นห่วงเป็นนายเขาถามเอาไปนะหมาไม่มาเหรอเขาก็รู้ว่าหมาคือหมาพี่บินนะฮะเขาคงเขารู้นะครับ
ขอบคุณครับโลกขอบคุณมากครับเขาเกียอะไรเขาเรียกหมูแผ่นหมูแผ่น
นี่ครับ
เลยครับครับผมขอบคุณมากครับคุณพี่ขอให้ขายดีๆเฮงๆนะครับ
ภาพสะดุดไหมภาพสะดุดไหม
ครับเชิญครับเชิญครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่พี่พรอยู่ที่
เชิญนะครับเชิญร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ร้านขายเสื้อ แม่หนึ่งแม่หนึ่งหนึ่งแม่หนึ่งแม่หนึ่ง
แล้วแต่ศรัทธานะครับร่วมกันทำบุญนะครับไม่ได้บอกว่าทุกท่านนะฮะแล้วแต่เลยครับใครจะทำเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
พี่พรอยู่ อะไรไม่รู้จักพี่พรเหรอครับ
ม้วนกลับม้วนกลับ
ยาวเหยียดเลยนะลุงฝั่งนู้นติดเลยนะ
ไปนู่นเลยเหรอ เชิญนะครับเชิญร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ10 บาท 20 บาทเชิญนะครับคุณพี่ครับร่วมทำบุญสร้างบ้านนะครับบ้านสุดท้ายคุณพี่ครับเชิญครับขอบพระคุณครับพี่ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ครับเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนะครับเดี๋ยวมาฝั่งนี้
เดี๋ยววนฝั่งนู้นเดี๋ยววนมาเดี๋ยววนมางี้วนมางี้วนกลับ ครับ
ลูกหลานเลยนะครับที่ นะ ทำบุญนะครับ
ร่วมบุญกับพี่บินได้ครับ
มาเลยครับขอบพระคุณคุณพี่มากนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับขอบคุณอย่างสูง
เดี๋ยวเดินวนมาจ้ะเดี๋ยวเดินวนมาเดี๋ยวเดินวนมาเดี๋ยวมาถ่ายรูปเลย
เดี๋ยววนมาเดี๋ยววนมาค่ะ
เดี๋ยวพอใกล้ไปยืนหน้าร้านเลยถ่ายหน้าร้านเลย แม่ค้าสวย
นะครับ
<laughs> ครับเดี๋ยววนมาหน้าร้านเลย
เดี๋ยวขอร้านก็หน่อยร้านที่หน่อยไอติมหน่อยไอติมหน่อย ขอบพระคุณมากลูกขอบพระคุณมากขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ ครับผมครับร่วมกันทำบุญนะครับเชิญนะครับขอบพระคุณครับคุณพี่ครับขอบคุณครับ
นะครับเดี๋ยวเดินมานะครับเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวพี่บินวนมานะครับ
ครับร่วมกันทำบุญนะครับสร้างบ้านสุขสุดท้ายนะครับวันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้มาถึงที่ตลาดเลยนะครับ
ค่ะมาบอกคุณถึงร้านเลยจ้า
เขาบอกบุญทุกท่านนะครับ ร่วมกันทำบุญนะครับสร้างกุศลด้วยกันนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ร่วมทำบุญกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้นะคะเชิญเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวรอพี่บินเดินมานะครับ
ร่วมทำบุญกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้นะคะเชิญเลยค่ะ
ขอเป็นเพื่อนเลย ลองดูเว้ยขอเป็นเพื่อนเลย
ร่วมทำบุญกับพี่บิณฑ์ได้นะคะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณร้านใจนะครับร้านใจนะครับ
ร่วมทำบุญกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้นะคะเชิญเลยค่ะโอ้ยพี่หุยร้านนี้น่ากิน
น้อง รออยู่โรงพยาบาลครับพักอยู่โรงพยาบาลแล้ว เล่าเรื่องอะไรเอ่ยเล่าเรื่องอะไร
ผีแม่งน่ากิน
โทษครับโทษครับเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยววนมาเดี๋ยววนมาเดี๋ยววนมา เดี๋ยววนมาเดี๋ยวจบร้านนี้แล้ววนมาครับ
เดี๋ยววนกลับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
บ้านสุดท้าย2นะครับไว้รองรับคนชราที่ถูกทอดทิ้งนะครับ ตอนนี้คนชราที่ถูกทอดทิ้งมีจำนวนมากนะครับ เราอยาก
ครับผม
เราจะสร้างบ้านหลังที่สองนะครับไว้รองรับ
เดี๋ยวทำ MRI คืนนี้นะครับกระดูกอาจจะทับเส้นนะครับแต่ถ้าทับจุดเดียวหรือ2จุดก็จะผ่าได้เลยแต่ถ้า ทับเป็น10 จุดอย่างนี้ผ่าไม่ได้ต้องทำกายภาพอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวรอดูคืนนี้นะครับสัก2 ทุ่มนะครับรอดูสัก2 ทุ่ม
ร่วมบุญกันนะครับ
นะครับเชิญนะครับยินดีนะครับร่วมกันทำบุญนะครับขอเชิญร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
อ่ะ แปะแปะ แปะ แม่หนึ่งพูดกันอย่างเดียวเลยเขาจะทำบุญ
ข้างหลัง
ทำบุญทำบุญทำบุญ
โอเคขอบพระคุณมากลูกขอบพระคุณ
ร่วมบุญกันนะครับร่วมบุญได้นะครับคนละ10 บาท20 บาทนะครับ
แม่ค้าสวยแม่ค้าสวยร้านนู้นแม่ค้าสวย
ทิ้งนะครับ
แม่ค้าสวยแม่ค้าสวย โอ้
นะครับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับมาบอกบุญถึงหน้าร้านถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์เราจะ
ครับ กับพระเอกในดวงใจนะครับวันนี้มาบอกบุญทุกท่านเลยนะครับ
บอกบุญนะครับมาบอกบุญ
ครับร่วมกันทำบุญ
ทำบุญกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ จริงมากไปถามเขาว่าไปตรงนั้น
พี่มากครับหมูสะเต๊ะนะครับหมูสะเต๊ะอร่อยมากนะครับขอบพระคุณมากครับขนมนะ
ร่วมทำบุญกับพี่
พูดเก่งนะครับ
ครับ ขนมรู
<laughs> ขอบคุณครับ นะครับ เพราะว่านะครับผมบอกว่าการไลฟ์ถ้าพูด ไม่พูดเลยมันจะดูเงียบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณยายครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณที่ร่วมกันทำบุญนะครับขอบคุณคุณพี่มากครับขอให้ขายดีๆเฮงๆนะครับ
นะครับเราต้องมีพูดเป็นกิจลักษณะนะครับอาจจะพูดติดขัดบ้างแต่ขอให้ได้พูดนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับเราก็ต้องมีข้อมูลนะครับอย่ามีข้อมูล
ขอให้ขายดี เฮงๆรวยๆนะครับวันนี้เราเอาบุญมาฝาก
มาพูดลอยๆไม่มีข้อมูลเราก็พูดไม่ได้นะครับ
นะครับ ขอบคุณไว้คู่กันทำนะฮะเราจะได้ทำบ้านร่วมกันนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ก่อนจะพูดผมต้องถามก่อนอะไรที่เป็น ปัจจัยสำคัญในการพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเป็นนายเนี่ย
ข้าวไข่เจียวนะครับบุฟเฟ่
นะครับ
นะฮะตักอะไรก็เรียกตักไม่อั้นด้วยนะ
อะไรที่เป็น ข้อมูลเกี่ยวกับน้องเป็นนายเนี่ย
ร่วมทำบุญกับพี่ท็อปได้นะคะ
ผมจะรู้นะครับไม่พูดก็ไม่ได้ใช่ตลาดที่ไหนก็
ร่วมทำบุญกับพี่บินบรรลือฤทธิ์ได้ค่ะเชิญค่ะ
ตลาดสนามหลวง 2ครับสนามหลวง 2
ในการสร้างบ้านสุดท้ายสองนะครับหรือร่วม
พี่บินบรรลือฤทธิ์มาบอกบุญถึงร้านเลยนะคะเชิญค่ะ
ตามกำลังศรัทธาของท่านเลยนะครับไม่ว่ากันนะครับ10 บาท
ร่วมทำบุญกับพี่บินบรรลือฤทธิ์ได้นะคะ
เดินกลับมาแล้วเดินกลับมาแล้ว
แกะเม็ดออก
ท้ายสองแน่นอนครับทุกบาททุกสตางค์นะครับ
ร่วมทำบุญกับพี่บินบรรลือฤทธิ์ได้นะคะเชิญเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้วแม่ค้าร้านนี้รออยู่แม่ค้าร้านนี้
กล้องมาลูก
รออยู่
ร่วมทำบุญกับพี่บินได้ค่ะ
ออกมาถ่ายรูปหน่อยเร็วออกมาถ่ายรูปหน่อย
ออกมาก็ได้ลูกเชียวถ่ายให้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
บรรลือฤทธิ์มาบอกบุญถึงร้านเลยนะคะร่วม
ได้ครับได้เดี๋ยวมีคนถ่ายให้ไม่ต้องห่วงเปิดกล้องไว้เลยเปิดกล้องไว้เลยเปิดกล้องไว้เลยเดี๋ยวมีคนถ่ายให้
มาบอกบุญถึงตลาดเลยนะคะ
แปะ
มีน้ำมะนาวไหมคะ ค่ะน้ำมะนาว
แปะ ถ่ายโทษนะ ไปอยู่นอกหน่อยครับร้อนไม่ไหว
คิดว่าถ้าได้ไปแกรมมี่นู่นไปอยู่ที่สตูดิโอเลยซ้ำไป
เวิลด์มาร์เก็ตใช่สนามหลวงติดสนามหลวง2ครับ โอเคเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวเก็บไว้พิจารณานะครับเดี๋ยวให้ทางทีมงานดูเลย กำลังทอถ่ายรูปผมออกมาก่อนไม่ไหวร้อนขอโทษทีมายืนตรงนี้เดี๋ยวรอดูพ่อเขา
หมอเขาบอก6 เดือน
ยังเดี๋ยว2 ทุ่มเนี้ย2 ทุ่มทำ MRI
อ๋อไปทำMRI อีกอันนึง
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ พ่อเขาไม่อยาก <laughs> เขาสงสาร เขาเป็นห่วงแต่เขาไม่อยากเห็นนึกออกไหมนึกออกไหมคุณนึกสภาพไหมว่า เป็นห่วงแต่ไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินเสียงเป็นนายไม่อยากให้เป็นนายร้องไม่อยากให้เป็นนายร้องตาม
ร่วมบุญกันนะครับคนละเล็กๆน้อยๆได้นะครับ
เขาใจอ่อนนึกออกไหม
ในการสร้างบ้านสุขสุดท้าย2นะครับ
คือไว้เขาเลยตัดสินที่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปไม่ไปถ้าหมอโทรมาแล้วเขาไปผ่า
โครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
เขาก็ไม่อยากเห็นเป็นนายนอนในสภาพแบบนั้นแต่เขาเป็นห่วง
พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับจะนำเงินไปสร้างบ้านสุขสุดท้าย
นึกออกไหม
2ไว้รองรับคนชราที่ถูกทอดทิ้งครับ
ใช่ เดี๋ยวผมขอลงไลฟ์แป๊บนึงครับเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องแป๊บนึงขอลงไลฟ์แป๊บนึงครับ
ร่วมกันซื้อเสื้อได้นะครับตัวละ300 บาทนะครับ เพื่อในโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งนะครับเงินทุกบาททุก